ซีโนแวคแอสตรา หนูควรจะฉีดไหมคะ เขานัดหนูมาแล้ว หนูเข็มแรกได้ซีโนแวคเข็มที่สองได้แอสตรา แล้วหนูควรจะไปฉีดไหมเพราะหนูจองโมเดอร์นาเดือนสิบไว้ด้วยแล้วซีโนฟาร์มล่ะ อ่ะมา หมอได้ทำการ เขาเรียกว่าไงอะ ตกตะกอนมาบอกให้ทุกคนละว่าควรจะทำยังไงเพราะว่าบอกถึงรัฐบาลไปเขาไม่ยอมเปลี่ยนแต่อยากให้ทุกคนส่งเสียงเยอะๆๆๆไปเม้นในทุกที่ไปเม้นในทุกข่าวไปขอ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 ทำยังไงก็ได้ให้อันเนี้ยมันถึงหูรัฐบาลว่าการบังคับ การบังคับยี่ห้อวัคซีนผิดรัฐธรรมนูญของการเป็นประชาธิปไตยเราควรจะเลือกยี่ห้อวัคซีนได้ไม่ใช่บังคับซีโนแวคแอสตราทุกคนคุณอยากจะเชื่อมั่นในสูตรนี้ซีโนแวคแอสตราคุณก็ ออก paper ออกวิจัยมาให้ประชาชนเชื่อสิ ว่าซีโนแวคแอสตรามันจะดี แต่ประชาชนก็มีส่วนหนึ่งที่ไม่เชื่อและจะต้องเลือกได้ เลือกได้ว่าคุณจะฉีดวัคซีนยี่ห้อไหนเหมือนอเมริกาอเมริกาไม่ ไม่ไม่บังคับไม่บังคับการฉีดวัคซีนหนึ่งแต่ถ้าคนจะฉีดไปถึงจุดเลือกได้เลยไฟเซอร์โมเดอร์นา เจ เจ มันต้องเป็นแบบนี้เนื่องจากนี่คือสิ่งที่จะเข้ามาในร่างกายเราแล้วเราเลือกไม่ได้บังคับฉีด ไม่โอเค ดังนั้นเข้าไปเม้นค่ะทุกคนกรุณา พลังมนุษย์เข้าไปเม้นเลยเข้าไปไอ้นู่นไอ้นี่เลยทุกคน ขอเลือกชนิดยี่ห้อวัคซีนเองได้เมื่อคุณรับซีโนแวคหนึ่ง คุณควรจะได้ซีโนแวคครบสอง เพราะจีนก็รับแบบนี้เชื้อตายซีโนฟาร์มซีโนแวคเหมือนกันครบสองและพอสายพันธุ์ใหม่มานางก็ไปสั่ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของบริษัทฟอร์ซัน